วันนี้ผมเอาอินเทอร์เน็ตตัวหนึ่งนะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดมาฝากกันในวันนี้นะครับแต่ว่ามันอาจจะอยู่ไม่นานนะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผม กร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับเรามา พูดถึงอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอีกตัวหนึ่งที่ยังสามารถสมัครใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ต่ออายุอัตโนมัตินะครับมันจะอยู่ได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะ และแน่นอนล่ะครับว่าอินเทอร์เน็ตหลายตัวในปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบจำกัดปริมาณการหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะ เอ ไอ เอส ก็เริ่มแรกมาเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วย True นะ ดี แท็ก เนี่ยก็ เริ่มจำกัดปริมาณเช่นกันนะครับอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเนี่ยมันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงตามไปด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับอาจจะน้อยลงน้อยลงนั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยจะพยายามหาแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดมานะครับถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> จะพยายามหานะครับซึ่งมันก็น้อยมากๆเลยนะและวันนี้นะครับก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งผมคาดว่าอาจจะอยู่ไม่นานนะครับนั่นก็คือความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดถ้าใครสนใจนะครับอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะใช้ได้แค่เดือนเดียวนะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดราคาสองร้อยแปดสิบบาทราคานี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ <laughs> ยังไม่รวมภาษีนะก็บวกภาษีเพิ่มไปนะครับก็ตีไปประมาณสัก เกือบเกือบสามร้อยบาทนั่นเองนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดสี่สามสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่ก็จะเป็นการสมัครอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับใช้ได้ สามสิบ วันในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทยังไม่รวมภาษีนะและก็จะได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะครับใช้ได้แค่เดือนเดียวนะครับไม่ต่ออัตโนมัตินะครับ และอีกช่องทางหนึ่งครับก็คือช่องทาง True Money Wallet นั่นเองนะอยากให้ทุกๆคนนะครับที่ต้องการอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเนี่ยลอง แวะเข้าไปที่ True Money Wallet บ่อยๆนะครับถ้าใครต้องการนะดูซิว่าของเราเนี่ยมันมีโปรโมชั่น โปรลับๆแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะให้โปรลับๆมานั่นเองนะคนที่ไม่เคยใช้นะครับก่อนอื่นก็ต้องมีบัญชี True Money Wallet นะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ True Money Wallet ไปโหลดได้เลยนะใน Play Store หรือ App Store นะครับก็จิ้มไปได้เลยนะครับพอจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เลื่อนขึ้นมา นิดหน่อยนะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับ เติมเงินและจ่ายบิลก็จะมี เติมแพ็กเกจเน็ตนะครับ แล้วก็เติมเงินมือถืออ่าจ่ายบิลทรูนะครับ ให้ไปที่เติมแพ็กเกจเน็ตนะครับ อันนี้สำหรับคนไม่ไม่เคยใช้งานนะครับ ก็ลองดูกันก่อนนะ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีสีแดงโดดเด่นเลยนะครับ นั่นก็คือ flash sale อ่ะก็จะมี อินเทอร์เน็ตนะครับที่เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับ อันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตเต็มสปีดห้ากิกบวกห้ากิกหนึ่งวันยี่สิบห้าบาทนะครับอ่ะแล้วก็จะมีเน็ตไม่อั้นนะครับ ไม่ลดสปีดอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น up speed จากสี่เมกนะครับกลายเป็นแปดเมกเออเราก็ต้องคอยเช็คไอ้ตรงสีแดงๆด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญเลยที่อยากให้ดูจริงๆ ก็คือตรงข้างล่างนี้ครับ เห็นไหมนี่ข้างล่างครับ เน็ตสามสิบเมกะบิตนะครับ ไม่อั้นบวกโทรไม่อั้นในเครือข่ายนะครับ ที่สำคัญเลยต่ออายุอัตโนมัติด้วยนะสามสิบเมกต่ออายุอัตโนมัติในราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ผมลองจิ้มเข้าไปดูนะอ่ะ รายละเอียดก็จะเป็นตามนี้ครับนี่ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีแล้วเนี่ยก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทจุดสิบสาม สตางค์นะครับสำหรับเน็ต สามสิบเมกะบิตไม่อั้นบวกโทรในเครือข่ายนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินั่นเอง ถ้ามีเงินใน True Money Wallet นะครับก็สามารถใช้เงินใน True Money Wallet เนี่ยจ่ายได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะไม่ได้กันทุกคนไม่ได้กันทุกเบอร์ทุกซิมนะครับ ก็ต้องคอยเช็คๆกันนะ บางคนก็อาจจะได้ โปรพิเศษสี่เมกนะครับสามสิบวันต่ออายุอัตโนมัติ บางคนก็อาจจะได้สิบห้าเมก บางคนก็อาจจะได้เป็นพวกแนวแบบเต็มสปีดนะครับ เป็นโปรแบบเต็มสปีดเลยนะครับ เต็ม max อย่างเงี้ยนะ ในราคาที่แสนประหยัดนั่นเอง ก็ลองเช็คๆกันดูครับ ถ้ามันมีแบบนี้มาเนี่ยต้องรีบสมัครเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้ ถ้ามีมือถือ หลายๆเครื่องนะครับ หลายๆเครื่องอย่างเงี้ย เก็บเอาไว้ไม่อั้นสักเครื่องหนึ่งนะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็เอาไว้เป็นแบบเต็มสปีดอะไรเอาไว้ เวลาเราต้องการความเร็วความแรงอะไรแบบนี้เราก็มาใช้แบบเต็มสปีดนะครับ แต่ว่าไม่อั้นเนี่ยสมควรที่จะมีเอาไว้ติดไว้สักเครื่องหนึ่งครับ ถ้ามีมือถือสองเครื่องนะ ครั้งแรกเนี่ยเราจ่ายที่ True Money Wallet ใช่ไหมเออเงินมันก็จะหักใน True Money Wallet นะครับ แต่เดือนต่อไปเนี่ย ก็ต้องเติมเงินเข้าซิมนะครับ ไม่ใช่ True Money Wallet นะ ต้องเติมเงินเข้าในซิมของเรานะครับ เบอร์ที่เราสมัครอินเทอร์เน็ตไปนั่นแหละ เติมเข้าไว้นะครับ แล้วก็ระบบเนี่ย เดี๋ยวมันจะหักอัตโนมัติเองในเดือนต่อไปนั่นเองนะครับเอออย่ามาเติมเงินเข้า True Wallet นะ ระบบมันไม่หัก True Money Wallet เนี่ยมันเป็นช่องทางการซื้อแพ็กเกจเสริมครับ พอซื้อเสร็จเนี่ยเราก็ต้องไป เติมเงินเข้าซิมอยู่ดีนะครับ เพื่อให้ระบบมันหักอัตโนมัตินั่นเองนะครับอืมถึงอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบปริมาณการใช้งานแล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเนี่ยก็น้อยลงไปทุกทีทุกทีนะครับ แต่ว่า ผมก็จะพยายามหาแบบไม่อั้นไม่จำกัดให้ ทุกๆคนได้มีตัวเลือก ในการสมัครใช้งานนะครับ ก็จะพยายามหามานะครับ ก็คอยดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับ วันนี้จ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ